ข้อเท้าพลิก ข้อเท้าแพลง เอ็นข้อเท้าฉีกขาด ถ้าไม่อยากเป็นเรื้อรังต้องดูคลิปนี้ มีเส้นเอ็นขาดเกิน 50% ขึ้นไปในกรณีนี้อาจได้ใส่เป็นเนื้อเยื่อรอบๆข้อไม่แข็งแรงเหมือนเดิมให้ออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการ 5 นาทีดีต่อสุขภาพนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงจะเคยเท้าพลิกกันใช่ไหมคะ อาจจะเป็นมากเป็นน้อยแล้วแต่คนเนาะซึ่งจริงๆแล้วมันก็คืออุบัติเหตุ แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ควรที่จะมีวิธีการดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อน หรือป้องกันไม่ให้เกิดอาการปวดข้อเท้าเรื้อรังค่ะ เมื่อเกิดอาการเหล่านี้ขึ้นเราจะทำยังไงคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ถ้าท่านใดชอบคอนเทนต์นี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะ การเกิดข้อเท้าพลิกนะคะทำให้มีอาการข้อเท้าแพลงตามมาได้นะคะ ซึ่งข้อเท้าแพลงที่เราเคยได้ยินนะคะ มันก็หมายถึงว่ากล้ามเนื้อแล้วก็เอ็นบริเวณแถวข้อเท้าเกิดการยืด แล้วก็ในบางรายอาจจะมีการฉีกขาดของเอ็นนะคะ หรือบางคนก็เอ็นขาดไปเลยก็มีนะคะ เหตุการณ์นี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีข้อเท้าไม่แข็งแรง คนที่ชอบใส่รองเท้าสูงๆ หรือในนักกีฬาที่มีการปะทะทำให้เกิดการบาดเจ็บขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วแล้วเราดูแลตัวเองไม่ดี มันก็อาจจะทำให้เกิดอาการปวดข้อเท้าเรื้อรังตามมาได้ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เมื่อเกิดข้อเท้าพลิกเกิดขึ้นนะคะ ก็ควรที่จะรีบประคบเย็นภายใน 72 ชั่วโมงแรก เนื่องจากว่าอาการนี้เป็นที่ข้อทำให้มีโอกาสที่จะเกิดการบวมได้ค่อนข้างสูงนะคะ ดังนั้นถ้าเราใช้ความเย็นเพื่อที่จะหดหลอดเลือด แล้วก็ลดการฉีกขาดของตัวหลอดเลือดนะคะ ก็อาจจะทำให้อาการบาดเจ็บแล้วก็อาการบวมที่อาจจะตามมานั้นลดลงได้ค่ะ นอกจากการใช้เจลประคบเย็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นลักษณะว่าเอาเท้าจุ่มลงในถังน้ำแข็งที่ใส่น้ำด้วยนะคะ แช่ไปเลยค่ะ อย่างน้อย 20 นาทีนะคะ หรือว่าถ้าใช้เจลประคบเย็นเนี้ยสามารถที่จะวางประคบไว้ได้ทั้งคืน แต่ระวังเรื่องมันเย็นเกินนะคะ อาจจะต้องมีผ้ารองก่อนนะคะ อย่างที่2นะคะก็คือการใช้ผ้ายืดพันบริเวณรอบๆข้อที่เกิดการบาดเจ็บนะคะ เพื่อที่จะพักการใช้งานด้วย แล้วก็ใช้เพิ่มแรงกดในการที่จะหยุดพวกการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อแล้วก็หลอดเลือดต่างๆด้วยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ควรที่จะพันแน่นจนเกินไปนะคะ ถ้าเริ่มสังเกตแล้วว่าถ้าปลายเท้าเริ่มชาหรือว่ามีสีเขียวคล้ำเกิดขึ้นแปลว่าน่าจะพันแน่นเกินไปแล้ว อันนี้อาจจะต้องคลายออกแล้วก็พันใหม่ค่ะ อย่างที่3นะคะ ในคืนนั้นหลังจากที่เกิดการบาดเจ็บขึ้น เวลานอนก็ควรที่จะนอนยกขาสูง เช่น เอาหมอนมารองบริเวณขานะคะ สัก 2-3 ใบ เพื่อให้ขาข้างที่บาดเจ็บอยู่เหนือหัวใจนะคะลดเลือดที่จะไปเลี้ยงบริเวณที่เกิดการบาดเจ็บถ้าเลือดไปตกค้างอยู่บริเวณนั้นเยอะก็จะทำให้เกิดอาการบวมได้มากขึ้นค่ะดังนั้นการยกขาสูงก็จะช่วยลดอาการบาดเจ็บแล้วก็การบวมของข้อได้ค่ะข้อ4นะคะก็คือลดการใช้งานลดการลงน้ำหนักขาข้างที่บาดเจ็บนะคะเนื่องจากว่าถ้าเราใช้งานเยอะอาการบาดเจ็บนั้นก็จะไม่หายสักทีแล้วก็ส่วนใหญ่อาการบวมนั้นก็จะยังคงอยู่นะคะดังนั้นในช่วงแรกๆก็ควรที่จะงดการลงน้ำหนักขาข้างที่มีอาการบาดเจ็บนะคะหรือบางคนที่ไม่สามารถที่จะงดการลงน้ำหนักแล้วก็มีอาการบาดเจ็บเยอะเช่นอาจจะมีเส้นเอ็นขาดเกิน 50% ขึ้นไปในกรณีนี้อาจจะได้ใส่เป็นเฝือกไปเลยก็มีนะคะข้อ5นะคะงดการนวดบริเวณข้อเท้าที่มีอาการบาดเจ็บในช่วงแรกๆนะคะจะเห็นได้ในละครหรือว่าในชีวิตประจำวันเราเนี่ยแหละค่ะเวลาที่พอเกิดการบาดเจ็บแบบนี้ขึ้นนะคะก็จะมีการเอายาหม่องนะคะมานวดบริเวณที่มีอาการปวดนะคะยิ่งปวดมากยิ่งนวดเยอะยิ่งเค้นนะคะซึ่งอย่างนี้จะทำให้เลือดไหลมากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เกิดอาการข้อบวมแล้วก็เกิดการบาดเจ็บตามมาได้ถ้ากรณีที่ไม่ได้บาดเจ็บมากไม่ได้บวมมากนะคะผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งอาจจะนวดเบาๆได้แต่ว่าถ้ามีการบาดเจ็บเยอะๆจริงๆอาจจะต้องพักการนวดถ้าปวดอยากให้นวดก็นวดบริเวณอื่นที่ไม่ใช่บริเวณข้อเท้านะคะและข้อสุดท้ายนะคะหลังจากที่อาการบาดเจ็บนั้นดีขึ้นแล้วอาการเจ็บนั้นอาจจะเหลือแค่เวลาลงน้ำหนักปวดแป๊บๆบริเวณข้อนะคะหรือในบางคนเป็นมานานแล้วแล้วมีอาการข้อพลิกบ่อยๆในกรณีนี้เกิดจากการที่เนื้อเยื่อรอบๆข้อไม่แข็งแรงเหมือนเดิมนะคะอันนี้แนะนำให้ออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงซึ่งสามารถขอคำแนะนำกับนักกายภาพบำบัดหรือไปพบนักกายภาพบำบัดเพื่อให้การรักษาต่อไปค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ6ข้อที่ควรจะต้องทำหลังจากที่เกิดอาการข้อพลิกนะคะทบทวนให้นะคะข้อ1ก็ควรที่จะประคบเย็นข้อ2ก็คือใช้ผ้ายืดพันรอบๆข้อนะคะข้อ3ยกขาสูงนะคะแล้วก็ข้อ4ลดการใช้งานค่ะข้อ1ถึงข้อ4ก็เป็น4ข้อควรปฏิบัติหลังจากที่เกิดข้อพลิกขึ้นนะคะเพื่อที่จะลดการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อลดเลือดที่จะไหลออกมาบริเวณข้อลดอาการบวมของข้อนะคะส่วนข้อ5ห้ามทาถูนวดบริเวณที่เกิดการบาดเจ็บเนื่องจากว่าอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้เพิ่มมากขึ้นค่ะส่วนข้อ6ก็คือการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบๆข้ออันนี้เพื่อให้เราสามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะคะสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะและท่านใดต้องการให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะก่อนจะจบคลิปไปในวันนี้ ท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe และกดกระดิ่ง ช่วยกดเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และท่านสามารถที่จะรับชมคอนเทนต์อื่นๆ จากเพจ Facebook ของเราค่ะ บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ช่วยกดไลค์และกด See First ให้ด้วยค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการรักษาโดยวิธีกายภาพบำบัด สามารถมารักษาได้ที่คลินิกของเราที่จังหวัดอุบลนะคะ มี 2 สาขาคือสาขาวารินชำราบ และสาขาพิบูลมังสาหารค่ะ สามารถโทรนัดหมายล่วงหน้าได้ที่เบอร์ 0853699977 ค่ะ และท่านใดที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพเบื้องต้น สามารถไลน์มาได้ที่ Line @บัณฑิตคลินิกค่ะ @บัณฑิตคลินิกที่ขึ้นไว้ข้างล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ